เราคนไทยนั้นมีจิตใจเมตตา หลวงปู่สอนว่าให้ภาวนาไตรสรณคม พุทธังธัมมังสังฆังท่านเฝ้าอบรม ให้เราทุกคน นั้นเตรียมตัวตายให้เราตั้งใจ ให้ทำความดีสร้างบารมีสวดมนต์และภาวนา บารมีนั้นมี
มีคนถามเหมือนกันนะ ถามเรื่องคู่บารมี หลวงตาบอกไม่มีคู่บารมีไม่มี คนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลเรานะคือคนที่ดีที่สุดนะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นอยู่ด้วยกันนะ คนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลเราอ่ะ จะเป็นผู้หญิงผู้ชายเองก็ได้นั่นคือคู่ที่เรา บารมีเรา คือหมายถึงช่วยกัน ไอ้คู่ผัวเมียกันจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่หรอกฮะ มันเป็นกามภพกามภูมิ ส่วนเปอร์เซ็นต์อย่างมากเลยอยู่กันสักไม่นานมันก็ฆ่ากันแล้ว นั่นนะเจ้ากรรมนายเวรที่มันอาฆาตกันอย่างหนักมันอย่างนั้น <laughs> มันไม่ใช่คู่ <laughs> เพราะฉะนั้น <laughs> มันไม่มี มันเรื่องของกามภพเรื่องของกามภูมิ
อย่าไปคิดว่าคู่สร้างคู่สมใช่ไหมครับหลวงตา
ไม่ใช่ไม่มีหรอก ใครก็ได้ที่ช่วยเราช่วยเกื้อกูลเรานะคู่เรา เขาอยู่ในภาพไหนก็โอเคเขาไม่ลืมเราอะไรเงี้ย ก็รักคนที่เขารักเราอ่ะดีที่สุดแล้วใช่ไหม จริงๆเรารักตัวเราเองมาก <laughs> อ้าว รวม กำลังจักรพรรดิที่เราสวด และบุญกุศลที่เราสร้างมา กำหนดไป อัญเชิญเทพพรหมทั้งหลายทุกภพทุกภูมิ สถานที่ที่เราไปอธิษฐานไว้ วางรูปลักษณ์ไว้ โลกของโอปาติกะทั้งหมด มารวมกำลังจักรพรรดิที่สวด และบุญกุศลทั้งหลาย ทั้งหมด ที่เราทั้งหลายเคยสร้างมาตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบัน เริ่มตั้งแต่ทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติ สัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา และทัศบารมี เพื่อนำมาเป็นกำลัง นำมาเป็นประโยชน์ สัพเพ พุทธาสัพเพ
ธัมมาสัพเพ สังฆา ภา ลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อา รันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภา ลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อา รันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภา ลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อา รันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภา ลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อา รันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภา ลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อา รันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส
โอ
พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ
เอากราบพระ พร้อมกัน ถวายชีวิตทุกครั้งนะเวลากราบ จะไปกราบที่ไหนก็ถวายชีวิตทุกครั้ง แค่นี้ จิตเราก็ผูกพันกับไตรสรณคมแล้วนะ เราเกิดที่ไหน เราจะไม่ห่างจากศาสนาพุทธนะ เพราะเราถวายชีวิตทุกครั้ง พุทธัง
ชีวิตังเมปูเชมิ ธัมมังชีวิตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตังเมปูเชมิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ
สาธุอายุวันโนสุขังสตัง